One News ตรงไปตรงมา
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ตัดริบบิ้นเปิดขบวนรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนนะครับและก็ได้ทดสอบเดินรถไปสถานีตลาดบางใหญ่ระยะทางไปกลับ 5 กิโลเมตรและจะเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมปีหน้าติดตามเรื่องนี้จากคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ครับ
ในที่สุดการรอคอยกว่า 10 ปีของชาวนนทบุรีก็สิ้นสุดลง เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ตัดริบบิ้นขบวนรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่เตาปูน แล้วทดลองนั่งเป็นปฐมฤกษ์ไปสถานีตลาดบางใหญ่ ระยะทาง 5 กิโลเมตร รถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้จะเปิดให้บริการประชาชนอย่างเต็มรูปแบบในเดือนสิงหาคม 2559 ระหว่างนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และระบบควบคุมรางทั้งหมด นายกรัฐมนตรีเชื่อว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเป็นประโยชน์ต่อการเชื่อมต่อด้านคมนาคม และเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน ซึ่งต้องพัฒนาระบบขนส่งให้เชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม
แต่เดียวกันเขาต้องดูแลในเรื่องของผู้มีรายได้น้อยด้วยว่าจะทำยังไงเขาจะได้รับการ บริการนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้สั่งการแนวทางในการคิดใหม่ว่าทำยังไงเราจะทำให้เส้นทางรถไฟฟ้ามันเกิดประโยชน์สูงสุด เราต้องวางแผนทั้งระบบตั้งแต่ข้างนอกมาทั้งรถไฟเข้ามานะมาถึงแล้วก็มาเจอลูปนอกก็คือ วงรอบชั้นนอก จากวงรอบชั้นนอกก็มาสู่ ชั้นในคือกรุงเทพนะจะทำยังไงจะเชื่อมมันด้วยอะไร แล้วระบบการควบคุม control ทั้งหมดจะทำยังไงให้มันประหยัด แล้วก็รวมศูนย์ที่เดียวได้ไหม
รถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนมี 21 ขบวน ระยะทาง 23 กิโลเมตร 16 สถานี เริ่มจากสถานีคลองบางไผ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันตก กาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้า ถึงสี่แยกแครายแล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนติวานนท์แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรุงเทพนนทบุรีถึงแยกเตาปูน มีสถานีเตาปูนเป็นสถานีเชื่อมต่อกับสถานีบางซื่อของรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัตน์มงคล หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT และในอนาคตจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อท่าพระ และรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ ราคาค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 16 บาท และบวกเป็นกิโลเมตร กิโลเมตรละ 2 บาท รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงาน
One News. ตรงไปตรงมา